โอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนโปรดของผมนะ ก็คือ SCAR นั่นเองนะได้ข่าวมาว่าอัพมาใหม่นี่ มีแต่คนบอกว่าโกงนะเว้ยที่ผมไปเจอคอมเมนต์ในเฟซใน YouTube ช่องที่ผมดูนะเขาก็จะบอกว่าเอ้ยโกงบ้างอะไรบ้างนะ เรามาเล่นดูกันครับทุกคนว่ามันจะโกงจริงไหมนะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ SCAR เลเวล2มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าหาไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคน ก็ผมก็รู้สึกว่ามันหาง่ายนะ รวมไปถึงซองควงนะที่ผมเซอร์ไพรส์มาก คือผมเล่นมา 3-4 เกมน่ะเจอทุกเกมเลยนะซองควงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะที่ปรับมาปืนบางปืนอ่ะให้มันเจอง่ายขึ้นนะไอคนครับทุกคน เฮ้ยลั่นเร็วอยู่นะทุกคน โอเคเราชาร์จเลยแล้วกันนะ โอเคไอวอลมี4ลูกดันเลยนะทุกคน โอเค ไม่โผล่เลยทุกคน มาดิ โอเค เฮ้ยด้านหน้าครับทุกคน ผมมันดีเพื่อน โอเค เฮ้ย คนด้านหลังยิงครับทุกคน เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าคนนี้มีเก็บเสียงด้วยปะ โอเคทุกคน เสียงดังไม่ไหวนะทุกคนสกา <laughs> หัวจะแตก โอเค เราวิ่งโค้งกันนะทุกคน ไอ้วอลมี3ลูกอีกแล้วนะทุกคน ไอ้วอลผมน้อยมากเลยตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย <laughs> โอเค คือส่วนตัวผมนะผมมีอาถรรพ์อยู่อย่างนึงเว้ยทุกคน มันคืออาถรรพ์2คิวเว้ย ถามว่าอาถรรพ์2คิวคืออะไร เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ทุกคนดูประมาณนี้นะ3คลิปนี้เนี่ยคือผม2คิวหมดเลยเว้ย คืองงมากนะ ไม่รู้เป็นอะไร2คิวเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็มาดูกันว่า คลิปนี้ผมจะได้กี่คิวนะ ตอนนี้ก็1คิวแล้วแหละ หวังว่าเราจะ ก้าวข้ามอาถรรพ์2คิวได้นะ <laughs> โอเคด้านหน้านี่คนครับทุกคน อุ้ยโอ้โหโดนล้าทุกคน อะไรครับเนี่ย คนหน้าอยู่ด้านล่างนะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนทุกคน โอเค โอ้โหสับตะขบไม่เจอเลยนะ น่าจะ airdrop ด้านล่างปะ นั่นไงทุกคน โอ้โห ลากไม่ขึ้นเลยนะ อะไรครับเนี่ย โอเค เขาวิ่งหนีไปทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจอะ แต่ wall เรามีแค่3ลูกนะ โอเคมันมีปืนนี่อยู่เว้ย โอเค โดนไปนัดหนึ่งนะอุ้ยด้านข้างก็มีครับทุกคน นี่เขาตั้งไอวอลอะไรวะน่ะ เดี๋ยว เป็นลิงครับทุกคน โอเค <laughs> อะไรครับเนี่ยนั่งยิงนะเมื่อกี้ โอเคผมว่าผมเข้าวงดีกว่านะทุกคน เพราะว่าผม2คิวแล้วแหละผมขอก้าวข้ามอาถรรพ์ผมก่อนนะ อุ้ยคนครับทุกคนใกล้ๆนี่เลยนะ โอเค เอาป้อมไม่ล็อก โอเค3 คิวแล้วทุกคนโอ้โห ก้าวข้ามอาถรรพ์2 คิวเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคมีของให้เก็บไหมเนี่ย โอ้โหกระเป๋า3เก็บของได้น้อยยังไงเฮ้ย โอเค โอเคทุกคน ยาผมมีเยอะแน่ๆเลยผมว่า เดี๋ยว โอ้ยา11กล่องทุกคนผมก็ว่าทำไมมันเยอะนะเออทำไมกระเป๋ามันเต็มนะ โอเค ไอวอลด้วยครับทุกคน สวยแค่นี้แหละนะขี่รถเข้าวงกัน โอเคก็น่าจะรอดแล้วนะทุกคนถ้าไม่มีคนยิงแล้วนะ โอเค สวยทุกคน หาที่จอดกันนะทุกคนหาที่แบบไม่มีคนนะ โอเคบริเวณนี้แหละน่าจะได้นะ นี่ติด PUBG นะทุกคนคือ PUBG ก็ต้องเบรกก่อนแล้วค่อยลงนะไม่งั้นเสียเลือดเยอะนะเว้ย นี่คนยิงกันเต็มเลยครับทุกคน โอเค เราจะไปแจมกับเขาบ้างนะ โอเคแตกหนึ่งทุกคนอุ้ยยังไงด้านหน้าผม โอเค ตรงไหนอะ เฮ้ยยังไง โอเค เอ้ยคนด้านล่าง อุ้ยทุกคน เอ้ยลากง่ายอยู่เนี่ย โอ้ยไม่โดนเอ้ามาจากไหนวะ เดี๋ยว โอ้โหทุกคนคนนี้มาจากไหนอีกวะเนี่ย คนอย่างเยอะโอ้ แต่โดยรวมนี่คือ ผมมองว่า เล่นง่ายนะทุกคนแบบมันลากเข้าหัวง่ายมากเลยอะ ดูแบบตัวอย่างที่ผมลากเมื่อกี้นะคือแบบ มันติดง่ายนะทุกคนใครที่แบบฝึกยิงหัวอยู่ก็สามารถเอาปืนนี้ไปลองเล่นได้นะทุกคนหรือมันอาจจะอยู่ที่ skin ด้วยนะ แต่ผมว่า ถึงไม่มี skin มันก็ลากง่ายประมาณนี้แหละนะทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูกันด้วยนะแค่นี้แหละครับ